ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าค่ำค่ะ ค่ะป้าค่ำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าพ่อให้ไปอยู่เอาเฮือนเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ เอิ้นลูกเพิ่นเนาะค่ะลูกเพิ่นก็แล่นไปซองเพิ่นไปอยู่เทิงเฮือนเพิ่นว่าบ่มีไผอยู่เทิงเฮือนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ขึ้นไปไปพ้อผู้หญิงกับผู้ชายนอนนำกัน ดูดนมกันเด่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของประคำเพิ่นสิให้แนวทางเขาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของประคำพร้อมกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับประคำเป็นตองวดเนาะประคำเนาะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของประคำเพิ่นสิให้แนวทางเขาจังใด ก็ให้ประคำนี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะฝันจังใดค่ะป้า
ฝันว่าอันพ่อน่ะมาบอกให้ไปเอาเฮือนเฮือนนั่นเพิ่นบ่อยู่แล้วเพิ่นไปเฮ็ดเฮือนใหม่อยู่แล้วเพิ่นว่า อันเห็นแต่ลูกไปมาบ่มีเฮือนอยู่บ่ก็เลยบอกลูกชายหน่อยข่อยลูกบักบ่งามข่อยนั่นล่ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นว่าบอกแม่โตมาเอาเฮือนเด้อเพิ่นว่าบัดนี้ลูกก็ว่าแม่พ่อใหญ่ให้ไปเอาเฮือน บัดนี้พอดีไปนั่น ไปแล้วว่าเฮือนบ่มีคนอยู่
ค่ะ
ข่อยมันลูกข่อยขึ้นไปแล้วมันว่าแม่ ก็ข่อยก็ไปรอรอรอไปรอมานะ
ค่ะ
รอไปรอมาคันเฮือนนั่นมีคนมีผู้เฒ่ากับผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่งนอนเพิ่นนอนกินนมกันอยู่
อืม
บ้านนี้ลูกข่อยนั่นมันว่าจังซี่แม่แม่มันง่อยบันไดอยู่นะ
ค่ะ
มันก็ควักพร้อมได้มามาเบิ่งมาเบิ่งมันว่าผู้เฒ่า
เอิ้นแม่ไปเบิ่ง
เออเออแม่ไปเบิ่งเฮือนเฮาจังไดจังว่าอันพ่อใหญ่ว่าบ่มีคนมาเบิ่งมาเบิ่งผู้เฒ่ากินนมกันเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
ผู้เฒ่ากินนมกันบัดนี้ข่อยก็เลยย่างไปเบิ่งนำลูกเอาข่อยว่าสิอันหยังนายบ่อายแท้น้อข่อยว่าจั่งซี้
ค่ะ
จังไดจังบ่อายแต่กินนมกันอยู่ข่อยเลยว่าสิอายหยังเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ๋อสองคนเพิ่นมาเป็นเรื่องธรรมชาติ
สอง เป็นเรื่องธรรมชาติ
ผู้เฒ่าบ่
ผู้เฒ่าวัยกลางคนนี่ล่ะผู้หนึ่งผู้หนึ่งน่ะเฒ่าเฒ่าแน่อยู่แต่ว่าง60 70นี่ล่ะ
เป็นผัวกับเมีย
สิผัวกับเมียเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็นอนดูดนมกันอยู่ข่อยก็เลยว่าโอ้ย อีหยังจังสิเป็นแนวนี้ก็เลยว่าน้ำบ่อนายบ่อายเว้ยเรื่องของธรรมชาติเพิ่นว่าอีผู้หญิงนั่นว่า สิมันบ่อายเนาะข่อยว่ามันบ่อายจังซี่ข่อยว่ามันเด็กเขาบ่ข่อยว่า
อ๋อค่ะ อืมกะบักดำๆลูกไส้
บักง้อข่อยนั่น
ง้อบักง้อเลยเนาะ
บักง้อคือเก่าเออมันบักง้อ
อื มเอิ้นให้ไปเบิ่ง
แต่ว่าลูกในฝันเออเอิ้นไปเบิ่งแม่แม่มาเบิ่งผู้เฒ่ากินนมกัน
ลูกในฝันเนาะ อ๋อค่ะ
อันมันก็เทิงเว้าเทิงหัวข่อยก็ย่างไปก็ไปว่าแม่ใหญ่นั่นก็เทิงเว้าเทิงหัวคือกันได
ค่ะ
มันก็สิตีเลขให้นั่น981
981
แม่นก็เห็นพ่อนำหน้า90นี่ล่ะ
พ่อนี่ก็
อายุพ่อ
พ่อนี่เพิ่นอายุ
อายุ90 บ้านเลขที่นั่นบ้านเลขที่49บ้านเลขที่พ่อนั่นบ้านเลขที่เก่าข่อยนั่นล่ะ
90 ปี ค่ะ เก้าเท่าไรก็ปะ
981
981 981บ้านเลขที่ป่า
บ้านเลขที่เพิ่น49 49บ้านพ่อใหญ่49ก็พออายุพ่อนั่นก็90ย่านมันออกอายุเล่านำกันปานนั้นนะเพราะว่ามันผู้เฒ่า
49 อืมค่ะ อายุเพิ่นก็90เนาะ
แม่น
ค่ะ
ฝันเห็นเรามันบ่มาอายุมันก็สิมาบ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่49
49
อ๋อ บัดนี้เพิ่นให้เอิ้นมาเอาเฮือนบ่หรือ
เพิ่นเอิ้นไปเอาเฮือนไปเอาเฮือนนั่นเพิ่นว่าบ่มีคนอยู่เพิ่นให้ไปอยู่เอา
โอ้ให้ไปอยู่เอา
ให้ไปอยู่เอาบัดก็เลยว่าอันจังไดจังว่าบ่มีคนอยู่ก็ย่างไปห้วยก็เลยว่าก็เขาก็เห็นคนแล้วก็ลบลงมาก็ลบลงมาหาลูกอีกได้อยู่บันได บ้านลูกขึ้นไปซองอีกมันว่าแม่แม่มาเบิ่งผู้เฒ่ากินนมกันนั่นว่า
ค่ะเพิ่นก็ทั้งเอิ้นทั้งห่วงซั่นวะ
เพิ่นเอิ้นทั้งหัวมันว่าบ่เคยเห็นผู้เฒ่ากินนมกันมันว่า
โอ้ บัดนี้อันอยู่ทั้งเฮือนนั้นมีจักคนค่ะ
สองคน
มีแค่สองคนเท่านั้น
มีแค่สองคนหมอนั่นก็ลบแม่ลบลงมาหาเลยเด้
อืม
เฮือนก็บ่เป็นตาอยู่ดอกเฮือนก็บ่เป็นตาอยู่ก็เลยว่าบ่อยู่ดอกอันบัดน้าสาวเพิ่นฮ้องมาก็เฮือนพ่อมึงตัวล่ะเพิ่นไปเฮ็ดเฮือนใหม่อยู่บ่แห้งไกลๆเพิ่นไปยืนแนมเบิ่งอยู่นั่นเพิ่นว่า
อ๋อ
อยู่เอาซะติล่ะเพิ่นว่าเอ้ยปานนั้นตัวหมู่ว่าบ่มีคนอยู่ว่ะเขาดูดนมกัน
บัดนี้ผู้เพิ่นสองคนเพิ่นอยู่เทิงเฮือนนั้นรู้จักหน้าจักตาเพิ่นบ่
บ่สิเป็นผีนี่ล่ะเฮือนผีนี่ล่ะในเฮือนตัวนั้นมันขายแล้ว
แปลว่าเฮือนผีเนาะ
เฮือนผี
เฮือนผี
เขาละละเด็กว่าบ่ได้
ผีสองผัวเมียอยู่เทิงเฮือน
แม่น
อ๋อ นอน ดูดนมกันเพิ่นว่าเนาะ
นอนดูนมกันดูก็หัวได้ทั้งหัวทั้งเว้าได้บักน้อยๆก็ได้
แต่ว่ากับฝันแนวนี้ก็ ฝันดีเด้ค่ะป้า
ฝันดีแล้วคิดว่าฝันดี
ฝันดี ค่ะ
พ่อใหญ่ว่าเด็กงามๆพ่อใหญ่ว่า
อืมตัวอัน981นี่เก้านี่เอามาจากไสป้า
เก้าตีมาจากผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ปลากระแปดนมกะหนึ่ง
ปากดูดนมนั่นก็เป็น8เนาะ
แม่น
นมก็1
นมกะหนึ่งปลากระแปด
แต่ว่าตัวนี้เป็นบ้านเลขที่เพิ่นอ๋อบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 90นั่นคืออายุพ่อน่ะนะอายุพ่อผู้เสียชีวิต
อายุพ่อ ค่ะ แต่ว่าฝันเห็นพ่อยามใดนี่ ก็
เก้ามัก90มักมา
มักมา
เที่ยวก่อนนั่น09 09มาคือเก่า
แม่น มักมาเนาะป้าเนาะ
แม่น
คันฝันเห็นพ่อยามใดนี่
มา
มักมา ค่ะ ตัวเลขของป้าค่ำเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นพ่อเนาะค่ะ ก็ตัวเลขของเพิ่นก็981 49นี่ก็คือบ้านเลขที่ค่ะก็90นี่ก็เป็นอายุของพ่อเนาะป้าเนาะ
แม่น
ค่ะเรื่องราวความฝันของป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังแหลมีแค่นี้ติล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ
ค่ะฝันแต่ต่อวิกพุ่นนะต่อฝันตอนแรงย่ำ เด็กนวลนี่ออกมาแล้วย่ำแรงฝันเลย
กับฝันต่อเลย
ฝันเลยจังว่าโอ้ยผู้ใดก็บ่มาเอาผู้ใดก็บ่มาเอาตัวเว้าอยู่ใดบ่แม่นว่าบ่อันนี้ใด
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้หมู่ถ่ายไปอยู่ได้เบิ่งมื้อนี้อีนิ้งถ่ายไปนั่นคือเบิ่งโขบโขบอยู่มือเฮือนงาน
ค่ะ
พ่อใหญ่ข่อย
อืม
ไปงานพ่อใหญ่ได้ลบมา
โอ
มาแต่เว้นพุ่นละมาแต่พวกเก็บปอมา
้ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณป้าหลายๆเนาะค่ะ
ก็เลยว่า ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้าค่ำค่ะ ค่ะป้าค่ำนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่าพ่อมาให้ไปเอาเฮือนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ให้ไปอยู่เอา แต่ว่าป้าค่ำกลับไปอยู่ค่ะ ขึ้นไป ลูกชายเนาะค่ะ ลูกชายในฝันนั่นเพิ่นก็เอิ้นบอกว่าให้ ไปเบิ่งคนอยู่ท้องเฮือนเพิ่นว่าเนาะค่ะก็นอนดูดนมกันเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็981 9ก็เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ ปากเพิ่นก็8ค่ะ1นี่ก็คือนมเพิ่นว่าเนาะค่ะก็เป็น981ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นก็49ค่ะ49อายุพ่อเพิ่นก็90ปีค่ะ วันที่16กุมภาพันธ์พศ2568ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของประคำเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ